อะไรละ มาพาออกให้หน่อย
เฮ้ยมีตัวมูฟอยู่เนี่ย
น้อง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  รถใหม่มาคนเดียว เสียงเสียงแต่โคตรเยี่ยเลย
อ้าว
ดาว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  มองไม่เห็นเยี่ยเลยวะกล้องเยี่ยอะไรเนี่ย
ดาวดาว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับปืนฟาร่านะครับเนื่องจากคลิปนี้นะครับมีคนขอปืน scope thermal มานะครับผมเลยเลือกเอาฟาร่ามาเล่นกับ scope ปืน thermal นะครับ scope thermal ก็คือ scope จับความร้อนนะครับมันจะทำให้การมองศัตรูผ่านกล้องเนี่ยง่ายขึ้นนะครับยิ่งเจอคนในป่านี่บอกเลยว่ามองง่ายมากๆครับแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับถ้าเจอ อี โอ ดี นะครับหรือคนปาไฟใส่มานี่บอกเลยว่ามองไม่รู้เรื่องครับ scope thermal เนี่ยผมมองว่าของ Modern Warfare เนี่ยมองง่ายกว่าเยอะเลยนะของ Cold War นี่ผมบอกเลยว่ามองยากมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเล็งช้านะครับแต่ก็คลิปนี้ผมก็ลองเอามาเล่นดูนะครับเป็นคลิปแรกเลยที่ลงเป็น thermal นะมาดูของแต่งชิ้นที่เหลือนะครับเนื่องจากใส่เป็น scope thermal ผมก็เลยเน้นยิงไกลนิดนึงนะครับบาเรลผมใส่เป็นตัวสุดท้ายเลยระยะ damage bullet velocity นะครับแล้วก็มาที่ under barrel นะครับจริงๆใส่ตัว Spetsnaz เนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับแต่ว่าผมใส่ตัว R อันแรกนะเพราะว่ามันเท่กว่าแค่นั้นเลยนะครับ <laughs> แล้วก็กระสุนผมใส่เป็นหกสิบนัดนะครับก็ไม่ใส่ fast mag เพราะว่ามันไม่เท่แค่นั้นเลยครับใส่หกสิบนัดส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับก็เป็นกล้อง thermal นะครับตัวสุดท้ายเลย โอเคครับของแต่งเล่นคู่กับเซต thermal ก็มีประมาณนี้นะครับผมแนะนำว่าเอาไว้ดูผมเล่นเถอะอย่าเอาไปเล่นเองเลยนะครับผมบอก <laughs> ผมบอกเลยว่าเอาไป nerf ตัวเองล้วนๆนะครับ optic นี้ถ้าอยากเล่น scope จับความร้อนนะผมแนะนำของ Modern Warfare เนี่ยมองง่ายกว่าเยอะเลยครับถึงจะเจอคน อี โอ ดี แต่มันยังพอมองรู้เรื่องนะครับอันนี้คือเจอคน อี โอ ดี ไปนี่คือแบบบอดผมบอกเลยว่าบอดจริงๆนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผมไลฟ์สตรีมเหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบวกก่อนแล้วกัน
ทันปะเนี่ย
มีมีเพี้ยเลย
ผมเก็บได้
เอง
โอ้ยโอ้ยมันยิงกูเอ้า ก็แตกตัวหนึ่งก็แตกตัวหนึ่ง ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อย่าตบผมมันจะตบผม
ตบตบ
เออเออโอ้ยปืนกลมาแล้วไอ้เหี้ย
ตบ ตบ เอ้ยมามาอืมจบ
โอ้โหไอ้พวกนี้แม่งไม่แฟร์เลยว่ะไปลงข้างนอกเอาปืนกลมายิงอ่ะโอ้
<laughs>
โอ้ ดู
What the
ย้อนอยู่บนสุดเลยเหรอเอ้ยแก๊ปอยู่บนสุดเลยเหรอ
ไอ้ยชั้นสองชั้นสองมี
มีบนสุด ชั้นไหนนะ
ชั้นสอง
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย ฉันมาแล้วฉันตนมาผ้าหนึ่ง เฮ้ยข้างนอกชุบ มีแข็งใจไว้ โอ้ยกูนี่แหละแข็งใจ เฮ้ยข้างในใครยิงกูวะ
เก็บ
ชั้นไหนชั้นไหน
เขาแตกแล้วเออมีข้างนอกข้างนอกเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนมีข้างนอกอีก ไอ้ตรงสิบรถสิบล้ออะ รอบนี้มันลงกันกี่ตี้วะโอเคเคลียร์เพื่อนน่าจะเปิดแทนได้นะมีฮอมาจอดรีบเปิดแล้วรีบเปิดแล้วมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วเสียงตอกแตกตอกแตก
เออ เออผมค้ำให้ผมค้ำให้
วางวางเงินก่อนละกัน
เก็บเก็บเบอร์เก็บเบอร์ไปเร็ว
มามา เอามา เดี๋ยวไป
น้องหนึ่งน้องหนึ่งช่วยหน่อยช่วยหน่อยอีกตัวนึงอีกตัวนึง
กำลังไป
ขวาตัวนึงขวาตัวนึงมองขวา มันเข้าบันไดไปอ่ะ ช่วยกันดิช่วยกันเออไหนหมด
มีเอ้ยทำไมใครเล็งอ่ะ
มานอนมานอนตัวนอนเลย
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมีในตึกสองคนเลย
เดี๋ยวโดนโดนเล็ง ต้องส่ง
สุดไหม
มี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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเลยไปเลย
มีนิดหน่อย
มาเดี๋ยวล่าผมมา อยู่ไหนวะวิ่งลงแล้ว อ๋อนี่ คีย์การ์ดเหรอคีย์การ์ดเหรอ
เก็บเก็บเก็บไปเปิด แก๊ปมีเหรอ
ไปซื้อโหลดไหนอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นแต่อยู่
ผมเอาฮอก่อนนะ นี่มา ซี โฟ แล้ววะไม่สนแล้วเว้ย ของผมมีคนนึงเมื่อกี้ล่าสุดอ่ะขึ้นฮอไหมกว่าจะรอดมาจากตึกนี่ผมเสียไป <laughs> กี่เดทวะเนี่ย
ใครซื้อผมซื้อก่อนนะไอ้ซื้อให้นะ
เออซื้อเลยซื้อเลยผมไม่มีตังค์
คุยกันก่อนเดี๋ยวซื้อสองอัน
โอเดนมา
โอ้โหที่เรียนโคตรช้าเลย ไม่ก็ด ปะ เอาข้างหน้าเลยดีกว่าโอ้สวยงามตึกนี้ออกมาสามตัวเลยมีข้างหน้าสองตัวนะ มองไม่เห็นเหี้ยอะไรวะกล้องเหี้ยอะไรเนี่ย
ดาวดาว
ขวาตัวหนึ่งนะขวาตัวหนึ่ง ตรงกล่องตรงกล่องตรงกล่องกดเลยกดเลยกดเลย อย่านิ่งนานนะมีอีกตีนึง ใครมีแอร์ไตปะวะ
มีมีตรงไหนตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกล่องเนี่ย
อะไรละ มาพาออกให้หน่อย
เฮ้ยมีตัวมูฟอยู่เนี่ย
น้อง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  เหี้ยสันในมันยิงหอป่ะแบบ โอ้โหตึกนู้นยิงมา เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเชี่ยมีขวายิงด้วยโอ้คัตเตอร์ผมแอบก่อน ไม่รอดเคยได้ยิงแบบ มันๆกับเขาไหมเนี่ย ปวดกูจัง มีเพื่อนมาเกิดใหม่อะสองตัวเฮ้ยมันเป็นอะไรกับฮอกูเนี่ยไอ้พวกนั้นอะ ไอ้ตัวต้องหินตายยังอะ
พาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเหมือนไส้ตึงมันชิบหายเลยว่ะมีผมเล่นโดนฮะโอเค มันจะมีลงมาใหม่ด้วยนะระวัง
โอ้ย
โอ้ รอบเดียวเลยวะ
โอ้ my god นี่กูแหลกหมดเลยใช่ป่ะสองคนอะ
กูแหลกหมดแล้วต้องชุบ ไม่เอ้ยมีตังค์อยู่
อุ้ย อุ้ยมันเอาไปแล้ว อยู่อยู่แถวเนี้ยตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
นี่เนี่ย
โอเคโอเค
มีสองตัวนะ
มีออกไป เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มีอีกตีนึงรับไอ้เหี้ยอีกตีหนึ่งอะโคตรปัญหาเลย มันอยู่บนหัวผมแล้วว่ะ
ดาวตรงนี้ดาว
ผมแอร์ไตฮะ รถใหม่มาคนเดียว เสียงเสียงแต่โคตรเยี่ยเลย ดาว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 
เอา
ข้างบนยิง
โดนตรงไหนอะ
ข้างบนข้างบนบนหัวเราเนี่ย โดดลงโดดลงโดดลงมาหาเราแก๊ป น็อก โดนไปดิเวน
Guys, bro.
เฮ้ยหมีห้องนี้มี มันกำลังขึ้นบันได
ลงเลย ตามอยู่ตาม
น็อกหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่บันได มีตรงหมีมีปะ
ผมได้ไปอันหนึ่งนะมีได้ปะ
บนหัว ตัวท้ายบนหัว ติดตันอยู่หมีเจอถ้าเจอรอรอแก๊ปขึ้นอีกฝั่งได้นะ มันโดดปะ สวยนั่นแหละเหี้ยขยะชิบหาย ผมว่าน่าจะเป็นตัวไปชุบตรงนั้นน่ะ loadout เราอะไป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  loadout เราปะ
เป็นไปได้
เฮ้ยอยู่เนี่ยตรงคนหนึ่งอะตรงเออนั่นอะดิ เจ้าผมอะ
เฮ้ยใครลง
เดี๋ยวตัวเดียวละ
โดนตันโดนตัน
น้องหมดแล้วน้องหมดแล้ว ตอนนั้นน่ะเออเหี้ยผมเหมือนไส้ตึกแถวนี้ชิบหายเลยแม่งยิงยังอยู่เลยไอ้พวกนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นน่ะ
ไม่ว่าเนี่ย
เฮ้ยยืนบนล้อได้ไงวะ
เอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
บ้านเนี่ยเยอะ
บ้านบ้านฟ้าเหมือนโกดปะ
เออฟ้าโกนนะเมื่อกี้มันหายไป ลองลงหาก่อน
ตอนเนี้ยเออเนี่ย
โอ้พวกใส่ยูดีมองไม่เห็นเลยวะ
เออด้านหลังอะไรวะ เมื่อกี้แถวนี้มันขึ้นสามตัวเลยนะตอนแรกอะ
ด้านในเลย เออ
เฮ้ย มองจากด้านหลังว่ะ ฟัง
ไม่เห็นเฮียอะไรเลยอะไรวะ เป้าเฮียเนี่ย โอ้เฮีย
บ้านนี้สองตัวนะล่าสุด
โอเคแถวปะมาฟ้าเหรอ
มีรถอะ
อยู่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกตรงมาฟ้าแล้ว
น่าจะวิ่งไปแล้วมั้ง
มันคนละตี้นะ
ถ้าเข้าถ้าเข้าไปเล่นเล่นหลังคาพาผมไปเล่นหลังคา
บอกก่อน
บนหัวผมตัวหนึ่ง
มันหัวผมแล้ว
โดนตันข้างบนโดนตันขึ้นเลย
แป๊บนึงนะเติมกลับแบบ อันนี้คุณตี้
ไม้ตีนึง
ผมต้อง reload แป๊บนึง
เอาอีก
หมดแล้วมั้ง ได้ หนึ่ง
अबे भाई मैं तो किसी को डाउन ही नहीं कर पा रहा।
เอ้ยมีกระสุนเอ้ยมีเกาะเลยเหรอวะสิบล้อปะโอ้โหเลือดเอาอีกคันมาด้วยเดี๋ยวรถไปเยอะ
ได้ได้
ไปตีตึกนี้ปะไอ้ตึกเชี่ยยิงหอมเนี่ย
มี คือมีคนเนี่ย
ใช่ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาต่อครับ
ใครเล็งวะ
นี่ไงเราหลังแตกหนีเข้าไปก่อน มันดันไม่ได้หรอกมันอยู่โล่งสองตัวเลย ใช้ชอบอยู่ ลานจอดรถสองตัวไม่ต้องดันไม่ต้องดันไม่ต้องดันเสียเปรียบวิ่งออกไปอ่ะ
ได้ได้
มีหลังยิงด้วย หมีขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นนี้ยิงก่อน
ตึกตึกตึกสูงสองตัวนะ
โอเค
ถ้าที่เห็น
ไอ้วงไอ้พวกนั้นก็ต้องลงนี่หว่าเชื่อมองไปตึกนะเสียเปรียบจัด
เออนี่นี่นี่
เข้าไปด้านในสองตัวใช่ไหม
ผมแยกมาเล่นนี่นะ เดี๋ยวพวกนั้นก็ต้องโดดนอนนอนไว้ก่อนหมีหมีรอซ้อนหน้าไอ้พวกนั้นนะไอ้พวกตึกนั้นอ่ะ
นี่แหละ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ได้
เออไม่ให้หมดเลยโดดแล้วเรียกด้วยผมช่วยยิง
คือตอนนี้มันตอนนี้มีตรงไหนบ้างเนี่ยตึกสูงแล้วแล้วก็นี่เดียวปะ
มีทางขวาผม ใช่ไอ้ตีที่มามาตอนแรก แม่เย็ด
แม่นแม่นซะด้วย
หอม
ขึ้นไปเหยียบไปนะ
อะไร
โอเค
โดดแล้วโดดแล้ว มองไม่เห็นเฮียอะไรคนใส่ อี โอ ดี อ่ะ กล้องเอามาเนิร์ฟตัวเองแท้ๆ
ไหนตอนนี้อยู่ไหน มันอยู่ไหน
มันต้องอยู่เขาโหลดอ่ะ
อยู่บนตรงรถเอา
เนี่ยล่าล่าสุดล่าสุดตรงเนี้ย
โอเค
พวกเราต้องไปเนี่ยไปก่อนไหม
เฮ้ยเฮียร่างซ้ายยังไงวะ
ผมชิดแล้วอะระหว่างมันยิงกันอะผมชิดแล้วอะ
นี่นี่อยู่เนี่ย เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ปั๊มก่อเสร็จแล้วมั้ง ระวังบนไอ้นี่ยิงนะหลังคา
ในในในบัสในบัส
พอร์ตอะ เชี่ยเอ้ยผมเป็นอะไรกับสไนวะใครมีก่อขอหน่อยเดี๋ยว เราต้องชิดเนี่ยชิดม้าฟ้า ไปชิดใต้ใต้ตึกมันอะหลังคาเยอะมาก
เต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยมีรถหน้าตรงนี้
ให้มันตีกันก็ได้ผมดักหลังให้
เฮ้ยตรงบันไดผมมีแล้วนะ เอสเป็ด
ดาวดาวห้องขวาดาว
ผมชุดผมชุดได้เล่นเลยเล่นเลย
ทางขวาตีใหม่
บิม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 
มันบันไดมา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้วตัวนั้นขวาตัวนึงขวาตัวนึง ซ้ายตัวนึงเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วยัดเลย
เข้าเยอะ
หลังหลังหลังเฮ้ย
หมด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 
หลังเลยมาหลังเลยมา
อีกทีนึงอีกทีนึงโอเค
จับบันไดอะ
กระสุนแป๊บ
เจอแล้วเจอแล้วเลี้ยงขวานี่
เจ็บเจ็บ เล่นช้าช้าเล่นช้าช้า ไว้ไม่ต้องออกไปนะ ผมคัตเตอร์ให้
โอเค
เฮ้ยเราวนออกข้างหลังก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปเล่นข้างนอกรอ คัตเตอร์โดนนะครับคัตเตอร์โดนเรื่อยๆเลย
มีมีคนเลงมีคนเลงต่อ ประมาณ mark เขียวเหมือนเดิมอ่ะ
โอเค
แล้วเสื้อใครวะ
เชี่ยวงนรกว่าต้องวิ่งใต้ตึกได้อยู่วิ่งใต้ตึกได้อยู่
เฮ้ยเมื่อกี้มันเลงมาจากไหนมาแล้วมาแล้วพอแล้ว
มาวิ่งมา ผมว่าตรงนี้เจอว่ะ
ผมขอเช็คในนี้แป๊บนึง ผมว่ามันบันไดว่ะบันได
อยู่บนหัวเรา บนหัวบนหัวเยอะบนหัวเยอะเราวิ่งวิ่งชั้นหนึ่งวิ่งชั้นหนึ่งไม่ต้องขึ้นเสียเปรียบ
ไหนวงไปไหน
ผมผมมีคลัสเตอร์อยู่เดี๋ยวเผื่อแบบวงท้าย
โอเคไปทางเดิมไปซ้ายได้อยู่นะ
ผมออกซ้ายแล้วกันนะผมออกนอก เฮ้ย
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนต้องเอาเลยวะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โดนตันอยู่โดนตันอยู่
ยิงยิงยิงนี่แหละ
หน้าผมตัวหนึ่ง น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
โดนตัน ตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้ว อยู่บนหัวเราแน่เลยว่ะมี ไม่ก็แตกวงแล้วล่ะผมว่า เฮ้ยวงมันชนะนะเนี่ยโอ้โห ต้องวัดใจวิ่งข้างหน้าวิ่งข้างหน้าก่อน
ต้อง รัน
เอ็มหัวดอ
คอแคกคอแคกคอแคก
มีคัตเตอร์อยู่ลงแม่งเลย
อ๋อ
อ้าวสวยสวย